นะ
วันนี้เราก็จะเดินทางไปไหนอาจารย์มิตรวันนี้
วันนี้ จะไปดูอู่หนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม เป็นอู่ซ่อมรถจริงๆอู่นี้ครับเปิดมานานเราจะไปเยี่ยมเยียน อู่ ที่บางบ่อเดี๋ยวคอยติดตามดูว่าเราจะไปอู่ไหนนะครับผมอยู่ในอำเภอบางบ่อนะครับ
ครับ รอตามดูนะครับ
ติดตามดูนะครับ เสียงครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราก็ตะลอนทัวร์ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เข้ากรุงเทพนะตอนนี้เราอยู่ติดอยู่ที่บางบ่อ ติดเป็นบางบ่อว่างั้นนะ
เป็นบางบ่อเหรอไอ้นี้ก็บางบ่อเนาะ
ตอนนี้อยู่ไหน ติดเป็นบางบ่อ บางบ่อใช่ไหม
จริงๆครับบางบ่อจริงๆนะครับเป็นเนี่ยฮะเป็นโรงพยาบาลบางบ่อด้วยครับผมก็เป็นสถานที่ตอนนี้กำลังม
ดู หาทางกลับบ้านไม่เจอ อ๋อนี่โรงพยาบาลบางบ่อใช่ไหม
าเที่ยวหา โรงพยาบาลบางบ่อนะครับอันนี้ก็ มาหา เพื่อนนะครับเป็นอู่เพื่อน คนหนึ่งในกลุ่ม เพื่อนช่างด้วยกันนะครับผมก็เป็น ทำทุกอย่างเหมือนกันอู่นี้ก็ทำทุกอย่างนะครับแล้วก็วันนี้
นี่เรา มาเดินดูดิ
บรรยากาศที่นี่ครับเป็นอู่ซ่อมรถ เป็นอู่ชื่ออะไรนะครับ ลา วินการช่างนะครับผม ก็เป็นอู่ชื่ออู่ลาวินการช่างอยู่ที่บางบ่อนะครับหน้าโรงพยาบาลบางบ่อเลยเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปชม
อ๋อแต่ได้ข่าวว่าเจ้าของอู่หล่อมากไง
ว้ยเจ้าของอู่นี่
นะ
รอน้อยกว่าท่านหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้
ขอบคุณครับไม่ใช่หรอกมากไปไป
ย ยอกันเองแล้วครับวันนี้ยอกันเอง ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับและสวัสดี FC ตลอนทัวร์
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
ชมพาชมอู่บ่ตลอนทัวร์พาชมอู่
มาชม ซ่อมรถ
ซ่อมรถยนต์
ครับ
ทั่วประเทศบ่หรือว่าทั่วประเทศนะเนาะเอาไว้ขนาดเดินทางไป
เดิน
ต่างประเทศเดี๋ยวเราจะไปประเทศลาวเขมรเวียดนามเดี๋ยวเราไปแน่นอนนะครับ
ครับ
เพื่อนที่อยู่ลาวเตรียมต้อนรับด้วยนะครับตอนนี้วันนี้ผมสองเสี่ยวตลอนทัวร์ก็มาที่บางบ่อ ยังไม่ถึงบางพียังไม่ถึงดินแดงวันนี้มาบางบ่อก่อนนี่มาหาอู่ หนุ่มใหญ่ไฟแรงหนุ่มใหญ่รูปหล่อคนหนึ่งสลงเมืองไทยนะครับสลงสองครับ
หน้าตาหล่อเรากันเนาะ
โดยสุดยอดนะครับคนนี้ใจดีเป็นคนหนุ่ม
ได้ยินแต่ชื่อ
ใจดีได้ยินแต่ชื่อเขาบอกคนนี้บอกได้ยินแต่ชื่อแต่ผมนี่เป็นเสี่ยวกันมาก็ จะระยะเวลาประมาณตั้งแต่ ปี 46 ที่รู้จักกันมา 46 47 มาเลยนะฮะก็รู้จักกันมาเรื่อยๆก็ ไปมาหาสู่กันตั้งแต่ลูก ตัวน้อยๆนะครับผมแต่ทุกวันนี้ก็ โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วมีครอบครัวยังเหลือหนุ่มหล่อนะครับลูกชายเขาหล่อมากๆสาวคนไหน จะจองก็มาได้นะครับมาดูตัวได้ครับ หน้าโรงพยาบาลบางบ่อนะฮะเดี๋ยววันนี้มาแนะนำให้รู้จักกับอู่ลาวินกันช่างเพื่อน รักอีกคนหนึ่งและเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงก็จะมาเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันกับเสี่ยวโดนัท
ครับ ครับ
นะครับผมแนะนำเลยครับ
อาจารย์แนะนำตัวเองก่อน
ครับ ผมปู่ละวินการช่างครับผมก็คือมาอยู่ที่นี่ก็น่าจะประมาณ30
อ๋อ
ปีแล้วนะ
โอ้
เริ่มตั้งแต่อายุ
ถนน
<coughs> ถนนเลนเดียวนะครับตอนนี้ก็เป็น
สี่เลน
4 เลนแล้ว
อืม
มาตั้งแต่พ.ศ. 2536
โอ
ค้รับอ่ะก็เกือบจะ30 ปี29 ปีแล้วก็มาอยู่ที่
มา มาเปิดอู่เลยแล้วว่ามาทำอะไรก่อน
ครับมาเปิดอู่เลยครับมาที่นี่เลย
อ๋อ
ที่นี่ที่เดียวเลยก็มาตั้งใจมาเปิดอู่เลย
อ๋อ
มากับ
แล้วก่อนหน้านี้เราทำอะไรมา
ก็เป็นลูกน้องเขา
อ๋อทำเป็น
ลูกน้อง
ทำงานอยู่ที่ไหนมาก่อน
ทำงานอยู่ซอยเสนานิคม
อ๋อใกล้ๆผมเลยนะที่ไหนผม
ครับซอยเสนา <laughs> ซอยเสนานิคมอยู่ก็อยู่ประมาณ 4-5 ปีซอยเสนานิคมนะก็อยู่ไปเป็นลูกน้องเขาก็หาประสบการณ์
อืม
แล้วก็พอเรา ได้ลูกได้เมียแล้วก็
แล้ว ประสบการณ์เราแข็งขึ้นแล้ว
ครับก็พอว่ามีโอกาสที่ จะได้เปิดดูแล้วก็ มีความตั้งใจไปตั้งแต่เด็กแล้ว ว่าเราจะต้อง
ว่า ถ้าเป็นเท่าแก่ได้
เป็นเถ้าแก่ให้ได้โอ้นี่ครับเด็กรุ่นใหม่ฟังมานะครับต้องมีความฝัน
เป็นเถ้าแก่ให้ได้แล้วครับมีความใฝ่ฝัน
ต้องมีเป้าหมาย
ก็
ไว้มีเป้าหมายตั้งแต่ยังเล็กเห็นไหมครับเขาก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะ
โอ้ ครับ
เพื่อนผมคนนี้ยอมรับว่าประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้เขามาไกลณเวลานี้ก็ สุดยอดแล้วครับ ผม
ก็พยายามต่อไป
ครับ
ครับ
ก็ดีใจที่อาจารย์มา เยี่ยมมาเยี่ยมมาชมมาแนะนำแต่ติง
ครับ ครับ
มีอะไรผมก็ปรึกษาทั้งอาจารย์สองคนนี้แหละนี่อาจารย์มิตรนะครับ
ครับ
ก็มีความดีใจวันนี้ที่ได้มาเจอกัน
ได้ข่าวว่าเป็นคน
แล้วทำ
จังหวัดไหนนะ
ชัยภูมิชัยภูมิครับ
ชัยภูมินะครับ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
และอาจารย์ตาได้เย็นอุ้ยหนาวเลยนะ
อาจารย์ตะหนาวเลยบอกเนี่ย ชัยภูมินะครับอาจารย์ตะ
ชัยภูมิ
น้อง
อยู่อำเภออะไรเมื่อก่อนอำเภออะไรนะ
จตุรัสครับผม
จตุรัส
จตุรัส
จตุรัสด้วย
ใกล้ๆแล้วใกล้ๆคอนสวรรค์ละมั้ง
ใกล้ๆละใกล้ๆละ ใกล้คอนหวันด้วยเนี่ย
เออครับ
แล้วทำอะไรบ้างเพื่อนเป็นหม้อน้ำไดหม้อทำทุกอย่าง
โอ้ นี่ทำอะไรเป็นหลัก
น่าจะทำทุกอย่างนั่นแหละครับก็จะมีเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกคลัตช์หม้อน้ำแอร์
เลย ทำทุกอย่าง
อืม
ไดนาโม
ได้ข่าวว่าหม้อน้ำก็ทำเองด้วย
ก็ทำเองสมัยก่อนก็ทำเองครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยหม้อน้ำทำเองอีก เดี๋ยวหน่อยคงตั้งโรงงานผลิตหม้อน้ำ
เชื่อมเองทำเอง
<laughs> เอ้าวันนี้พาแวะชมอู่หน่อยว่าพาเยี่ยมชมอู่หน่อยว่าในนี้มีอะไรบ้างที่จะครับผมครับ
โอเคได้ครับ ก็นี้เลยอันดับแรกก็จะมีห้อง
เดี๋ยว ไม่นี่ไงนะ
ครับ ก็จะมีห้องรับรองลูกค้า ก็ไม่ได้หรูหราอะไรครับก็พอ
เป็นไงก็ถือว่า
ครับ
เนี่ยมีห้องไว้ต้อนรับลูกค้านะครับมีห้อง
ก็มีต้อนรับลูกค้า สำหรับลูกค้าที่
ที่มา
มาตรฐานสูงเลยนะ
มา
มาตรฐานศูนย์ครับผม
นั่งรอ
รับรถนะครับ
ระหว่าง ซ่อม
มีจิบกาแฟด้วยไหม
มีครับมีคลิปกาแฟมีน้ำเย็นมีกาแฟมี
นี่ มีกาแฟมีมุมจิบกาแฟด้วยไปดูโอ้โห
มีที่กาแฟมีอะไรด้วยมี
นะ มีมุมจิบกาแฟด้วยครับผม เห็นไหมมีครับระดับศูนย์บริการแล้วนะครับ เพื่อนผมมีจอมอนิเตอร์ให้ชม มีจอหนังให้ดู
ครับ
โอ้โห
เรามาดูข้างนอกนี่
จริงๆเลยครับ ฝากด้วยครับ ฝากด้วย FC ทุกท่านครับ มาใช้ที่นี่บริการที่นี่ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อาจารย์นี่เครื่องอะไรเนี่ย
เครื่อง D-Max 3000
มันเป็นอะไรเครื่องตัวนี้
เครื่องตัวนี้รู้สึกว่าน้ำมันแห้ง
เครื่องนี้
โอ้ไม่ใช่หรอกน้ำแห้งอะไร
ถ่ายรถถ่ายเครื่องมาได้เนี่ย
ครับ
อ๋อยกไว้
ครับยกไว้ก็
ก็ใช้ได้ไหม
ใช้ได้นี่ผมซ่อมไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อซ่อมไว้พร้อมขาย
ครับซ่อมขายไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมจำหน่าย
ซ่อมไปแล้วพร้อมจำหน่ายได้เลยครับ
มาดู
เป็นเครื่องมือสอง
แล้วก็จะมีอะไรนิดหน่อยครับก็มี
อะไรนี่อะไร
ตามน้ำมันคุ้งน้ำมันเครื่อง
ครับผม
อ๋อ
ไม่หน่อยนะข้างบนนี่แน่นเยอะเลย
ก็จะมี นั่น
เฮ้ยอย่าพูดเลยถ้าคุณรู้
ครับผมก็
อ๋อมี easy ด้วย
easy ก็วันนี้ก็เพิ่งถ่าย้ไปก็มีครับมีน้ำมันทั่วไป
โอ เป็ น พันธมิตรกับอีซี่ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วก็จะมีพวกกองพวกอะไรที่มันง่ายๆนี่เราก็จัดเตรียมมาให้เรียบร้อย
โอ้
นี่อะไรเนี่ย
นี่คอย
โอ้อย่าไปคอยนานนะ เมื่อไหร่จะมาทีคอย
คอย
คอยนาน
คอย
อะไรกิฟก็มีทุกอย่างโอ้เนี่ย
คอยรุ่นไหนครับเนี่ย
ครับ
กิฟโอ้นี่ครับ
คอยรุ่นไหน
อันนี้น่าจะเปลี่ยนพวก
มีกิฟโอ้ไม่ธรรมดามี
ติด
ติดครับ
เป็นชั้นเป็นอะไรนะครับผม
ถูกต้อง
มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
โอ้ข้างหลังโรงงานมาแล้วมาดูโรงงานมาดูโรงงาน
มาแล้ว มาดูโรงงานมาดูโรงงานทำหม้อน้ำครับนี่ โรงงานทำหม้อน้ำครับผม
แอบอยู่ตรงนี้เอง
ครับผม
ครับอันนี้ก็จะมีอะไรเก่าๆที่ลูกค้าไม่เอาไปก็จะทิ้งไว้ตรงนี้นี่ก็จะมีหม้อน้ำเก่า
สมบัติ
หม้อน้ำเก่า
หม้อน้ำที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าไปแล้ว
อ๋อแต่ว่านี่เราก็รับซ่อมหม้อน้ำด้วย
ไปดูเครื่อง อย่างเงี้ยเครื่องมือทำหม้อน้ำเนี่ย
ครับ เวลานั่งทำหม้อน้ำก็จะนั่งทำตรงนี้
นั่งทำตรงนี้
อ๋อ
ครับก็จะมีตรงนี้
นี่คือนั่งทำหม้อน้ำมือตรงนี้สมัยก่อนผมก็ทำเป็นฮะเนี่ย
ครับ สมัยก่อน
ทำหม้อน้ำ
แต่เดี๋ยวนี้ก็
จริงเออลืมแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่ลืมเนี่ยอันนี้หัวฟู่เนี่ยหัวฟู่ครับ
หัวฟูหัว สมัยเก่าแล้วครับยัง
สมัยเก่าแต่ก็ใช้ดีนะครับ
ใช้แบบดั้งเดิมอยู่
อันนี้เขาใช้ยังไงเอาน้ำมันน้ำ
ก็คือ
ไม่ใช้ลมครับนี่ก็คือใช้ลมผสมนะตัวนี้จะใช้น้ำมันเบนซินผสมกับลมนะ
ใช้น้ำมัน
อ๋อเอาออกมาพอดี
ครับแล้วก็ครับผมก็จะออกมาให้
ก็
ส่วนผสมไม่พอดีก็จะเกิดประกายไฟ
ปรับให้มัน มันก็จะเป็น
ฟูมาเลย
ออกมา
ประกายไฟ
ใช่ไหม
ครับฟูนี่คือ
ครับผม อยากได้แรงก็เปิดลมแรง
เราก็เปิดแรงลมแรง
ลมแรงอ๋อ
ครับ
ครับ อันนี้ ผมไปเห็น
ทำ
นึกถึงอยากทำอีกแล้ว
พอแล้ว
อย่าไปทำเลยพอแล้วเรา
ไปมัน ไปเราดูตรงนี้แล้วไปดูไหนอาจารย์ข้างบนไม่ต้องบวกห้องนอนมั่ง
ไป
โอ
ข้างบนไม่ต้อง
้
เดี๋ยวความลับแตก
ทำรับแจกนะ อะไรเพียบก็
อ๋อนี่ห้องครัว
จะมีห้องครัวมีห้องอะไรนิดหน่อยครับ
ผมก็ได้อาศัยนะมีห้องครัวอะไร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 
นี่อะไรชกครับ
ครับผมก็ได้อาศัยหลายอย่างนะอะไรที่นี่ทั้งกล่องทั้งอะไรพวกนี้ผมก็โทรมา
กล่องก็เยอะกล่องก็มีอยู่นั่นแหละ
นะครับโทรมาหาเพื่อนให้มีกล่องรุ่นโน้นรุ่นนี้ไหม
กล่องเครื่องเยอะ
กล่องเขาจะค่อนข้างเยอะอยู่ครับผม
เยอะมาก
เครื่อง
กล่อง CPU เขาจะเก็บเยอะอยู่เพื่อนผมแถว
เยอะมาก
บริเวณแถวนี้ก็มีให้เก็บเยอะอยู่ ครับ ผมก็จะโทรมาเฮ้ยเพื่อนมีไหมมีไหมอะไรเงี้ย
กล่องเยอะอยู่
ก็ร้านอะไรดีๆนี่แหละเนาะ
ครับก็เพราะว่ามันไกลเชียง
ครับ ก็จะมี
เครื่องมือพร้อม
กง ค่อนข้างไกลเชียงกงนิดนึง
มือพร้อม
นี่ดู
BM หรือเบน
ใช่
นี่มาดูตัวเนี้ย มาร้านขายอะไรเลย
อันนี้ได้อันนี้ส่งมาจากด้านมอเตอร์ไซค์
เนี่ยได้มาร้านขายอะไรเลยครับ
เรา แต่เรายังไม่ได้ใส่อะไรเยอะหรอก
อยากได้เป็นชั้นๆนะครับ
ครับ
มอเตอร์ แล้วก็กระจกนะ
ครับ
โอ้มีหมดเลย นี่ ข้างหน้ามีอะไร
หน้า
มีลิฟต์สองตัวพร้อมบริการ
ครับ
อาจารย์มีลูกน้องกี่คนครับเนี่ย
4-5 คน4
ลูกน้อง
คน 5 คน
4 คน
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันเสาร์
ฮัลโหล
อาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับ
อ๋ออาทิตย์เว้นอาทิตย์
ครับ
อยู่อูไรวินอยู่ครับ
ตั้งแต่ 8 โมงถึง6 โมงเย็น ครับเปิดทุกวัน
เดี๋ยว มันกำลัง
พอจุดสังเกตคือ
ไอ้ทำเครื่องเพื่อนนะ
โรงพยาบาลบางบ่อ
โรงพยาบาลบางบ่อครับ
อ๋อครับสังเกตง่ายๆนะครับมาตัว
เป็นจุดที่ตั้งครับผม
โอเค
นี้ลงสะพานตรงนี้มาจากไหนนะ
โอเคครับครับ
ก็มาจาก เคหะลงสะพานมาอยู่ซ้ายมือเลยครับ
ทางนี้มาจากเคหะใช่ไหม
ก็ ใช่ครับเคหะถ้าไปทางนี้ก็เลี้ยวขวาก็จะไปคลองด่าน
ไปทางหน้ามา
คลองด่านอ๋อ
ครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ออกบางนาตราด
ฮะ
ครับ
โอ้ไม่เป็นไรนี่คืออู่ซ่อมรถจริงๆครับมันก็จะมีแบบสภาพอย่างเงี้ย
ครับ
มัน
โอ้สอนจริงๆ
เป็นอู่ซ่อมรถครับอู่ซ่อมรถนี่คืออู่ซ่อมรถจริงๆครับผม
ครับ
จุดสังเกตง่ายๆก็คือ
โรงพยาบาลบางบ่อ
โรงพยาบาลบางบ่อ
โรงพยาบาล
ครับใช่ไหม
นะครับแล้วก็มาอยู่ตรงข้ามเลย
ครับผม ใช่ ครับ
แนะนำเลยครับเบอร์โทร
ลงสะพานมาปุ๊บเห็นเลย
แนะนำเบอร์โทรอู่
เอาแนะนำเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรที่ร้านเลยนะครับจะมี 089
อยู่ตรงไหน หันทางโน้นเลยครับหันทางโน้นเลยครับทางโน้นโอ้โห
089 799 4196ครับผมละวินเลยนะครับ ยินดีให้ความ ร่วมมือแล้วก็ รับปรึกษาทุกอย่างนะครับ
ครับ
ให้ความ มีเรื่องรถเรื่องราก็ปรึกษาได้เลยโทรมาได้เลยครับ
ป้ายทางโน้นก็มีนะ
โอเคไป
มองดูง่ายนะมาง่ายๆครับวิ่งตรงมาจากบางบ่อ
โอเค
มาจากบางพี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะมาทางโน้นอะไรนะมาทาง
คลองด่าน
คลองด่าน
ครับ
แล้วก็เทพไออะไรนะเทพลักษ์แล้วก็
เทพรักษ์บางนาตราด
บางนาโอ้ครับอยู่ในละแวกนี้ โอเคเลย ล่องไปเรื่อยนะครับผมก็ ฝากไว้ในอ้อมกอด พี่น้อง ชาวบางบ่อบางพลีสมุทรปราการเรานะครับผมเพื่อนรักอีกอู่หนึ่งอู่ละวินการช่างอู่เพื่อนละวินการช่างนะครับอยู่หน้าโรงพยาบาลบางบ่อ FC ทุกท่านแล้วก็ FC โดนัทอู่ FC อู่มิตรสวิตการช่างวัดน้ำแดงก็มาใช้บริการที่นี่ได้ไม่ไปถึงผม ก็แวะหาเพื่อนผมมีอะไรก็โทรคุยกันปรึกษากันตลอดเวลา
เราไม่ทิ้งเพื่อน
นะครับผม เราไม่ทิ้งเพื่อนแต่เพื่อน
แต่ว่าแต่
จะทิ้งเราหรือเปล่าเราไม่รู้
อ้าวไม่
ไม่แต่ไปเที่ยวงานแห่เข้าพรรษาทิ้งเพื่อนเฉยเลยใช่ไหม
อ้าวแล้ว
มาชวนอย่างดีเลย
เออ
มาชวนเพื่อนอย่างดีเลยครับถึงอุบลปั๊บเลยเราลืมอะไรวะมันไม่น่ามันไม่ถูกหวยครับผมซื้อ45ออกไอ้ซื้อ54ออก53ไม่น่าเลยชวนขาดเพื่อนไหม
เออ ก็ลืมเพื่อนนี่นะ
ลืมเพื่อน
ไม่ทิ้งเพื่อนแต่ลืมเพื่อน
ไม่ ทิ้งเพื่อนแต่ผมลืมเพื่อนครับนัดกันไว้อย่างนี้จะไปเที่ยวงานอุบลด้วยกัน ผมก็ แก่แล้วจริงๆนะยอมรับนะขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไป
ก็เอาไว้
เดินไปถึงต้นเทียนอ้าวคุณลืมเพื่อนวะ
เนี่ยไอเราก็รออยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะโทรมาเตรียมตัวแล้ว
ตายตายตาย เออ การอยู่งานไม่ได้
เอาไว้แก้ตัวใหม่เดี๋ยวไปสกลนครงาน แห่ปราสาทผึ้ง
อืม
นะครับเป็นงานออกพรรษา เดี๋ยวเที่ยวนี้ไม่พลาดแน่นอนครับผมต้อง เชิญอาจารย์ทั้งสองท่านไปเที่ยวบ้านผมนะครับ ไปกินนอนบ้านผมสบายนะครับผมเอาไว้ไปสกลนครแล้วค่อยไปอุบลอีกรอบ <laughs> รับประกันว่าสนุกม่วนแท้ๆครับไปสกลนคร นะครับม่วนอีหลี
อาจารย์ตอนนี้ก็ฝากเบอร์ไว้อีกทีหนึ่งครับทีหนึ่ง
ฝาก FC ทุกท่านฝากเพื่อนๆ
ครับบอกที่อยู่ แนะนำหน่อย
อย่าลืมนะครับ ระวินการช่างก็เบอร์ติดต่อได้ก็ 0897994196 นะครับ
ครับ
ยินดีให้ความปรึกษา
ก็อยู่เขตไหนนะ
อยู่บางบ่อครับสมุทรปราการครับผม
บาง โอเคครับกดสังเกตไม่ยาก
กับหน้าโรงพยาบาลบางบ่อ
คนบ้านเฮาเด้อครับเด้อ
ตั้ง GPS มาเลยก็ได้
ครับตั้ง GPS มาครับ
โรงพยาบาลบางบ่อแล้วมองตรงข้ามมา
โรงพยาบาลบางบ่อครับ
อย่าไปเข้าโรงพยาบาลหรอก
คนชัยภูมิบ้านเฮาล่ะครับผมบอก
ครับ
ชัยภูมิครับชัยภูมิ
อีสานกันแบบชัยภูมิครับผม
ครับ
จตุรัสครับผม
จตุรัสเด้อพี่น้องเฮาครับผมมีแต่หนุ่มละลอครับชัยภูมิสาวก็สวยผมไปผมก็โอ้
ตลาดไอ้ภูมิคนหล่อเยอะนะ ครับ
มีแต่คนงามๆมันนะคนพาผมไป เฮ้ยสัน
นั่นอีกแล้ว แต่คอพูดอะไรคอขาดทุกทีเลยนะ
ครับไปก็เกือบติดโควิดมากครับเกือบบอลอด
นะ
อืม
ไปชัยภูมิมากก็ได้โควิดมาตัวหนึ่ง
อืม
ได้เซี่ยวผ้าส่งโรงพยาบาลครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นห่วงทุกคน ครับผม
ครับ
อ่ะ
เมื่อนี้ ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับที่
ครับขอบคุณครับขอบคุณแล้วก็ฝาก
มาเยี่ยมเยียน แล้วก็
FC ครับผม
ครับขอบคุณด้วยครับ
ตลอนทัวร์
ผมครับวันนี้
นะครับ ผม
ลาเลยล่อง
ครับผม
ตลอนทัวร์อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้สักทีเลย
ไปเลย ตลอนทัวร์ดูซ่อมรถนะครับเราก็จะไป
ต้องให้อาจารย์เขาเป็นคนตั้งเพจนี้ขึ้นมา เข้าไปชมที่ไหนเข้าไปชมที่ไหน
เยี่ยมเยียน ก็เข้าไปใน YouTube นะครับตลอนทัวร์ดูอู่ซ่อมรถนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะเจอกัน
มีช่องแล้วใช่ไหม
มีช่องแล้วครับมีช่องแล้ว
โอ้เข้าไปชมดูเราสองคนก็มีตลกเฮฮาบ้าง
กำลังเริ่มทำกำลังเริ่มทำ
มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ต้องขออภัยเดี๋ยวผมจะหาสาระดีๆมาให้ ท่านชมเดี๋ยวจะไปชมอู่เสี่ยวผมด้วยแหละเป็นอู่ซ่อมรถ มันไม่เหมือนอู่ซ่อมรถนะครับมันเหมือนร้านอาหาร เข้าไปทีไรเหมือนอาหารทุกทีเลยผมไปทีไรกับข้าวเต็มโต๊ะทุกทีเลยไม่เหมือนอู่ซ่อมรถเลยเพราะว่าอู่เขามันสะอาด นะฮะแล้วก็มีแต่กับข้าวไว้รอเลยผม ไปเที่ยวหน้าผมจะไม่บอกว่าผมจะไปอู่เสี่ยวผมจะไปแบบ ไม่ต้องบอกล่วงหน้าเดี๋ยวมันจะมีแต่กับข้าวไว้รอเหมือนร้านอาหารมันไม่ใช่อู่นะครับผมฝากไว้ครับดินแดงต้องได้เจอกันแน่ครับดินแดงสมุทรปราการ VS กันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ FC
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผัม
ทุกท่านคร บ